สวัสดีจ้ะพบกันนะจ๊ะ กับช่องของเต้ยเตยาเปิดดวงนะจ๊ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านคุณ ต้องการสื่อสารอะไรถึงคุณบ้าง เป็นการอ่านโดยรวมนะจ๊ะ เป็นการอ่านแบบสุ่มๆนะ ไม่สามารถตรงกับใครได้100%นะจ๊ะ ตรงได้เป็นเพียงแค่บางเรื่องหรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นสิทธิส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยเป็นค่าครูให้กันด้วยนะ ใครใจดีกดปุ่ม Super Thanks ให้ด้วยนะจ๊ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณเนี่ยจะสื่อสารจะบอกกล่าวอะไรถึงคุณบ้างนะทำจิตให้ว่างทำใจให้สงบนะทำใจให้เป็นสมาธิ ถ้าคุณเชื่อให้ตั้งใจดูคลิปนี้จนจบ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณสามารถปิดคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ เรามาดูพลังงานที่บ้านคุณหน่อย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณ โอ้โห เป็นพลังงานของ The Hermit ขึ้นมาใบแรกเลยนะ มองเห็นพลังงานของบ้านบางคนนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้อยู่ในช่วงจำศีลอยู่ในช่วงแห่งความสงบร่มเย็น บางบ้านมีพ่อแก่ฤาษี บางบ้านมีครูบาอาจารย์นะ บางบ้านมีเจ้าที่ที่เป็นผู้ชายแก่ๆนะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานของครูบาอาจารย์นะ เราจับกันสดๆเลยนะ เราก็หยิบได้เลย The Hermit นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านคุณ ช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงที่เจ้าที่เจ้าทางจำศีลเจ้าที่เจ้าทางอยู่ต้องการความสงบร่มเย็นนะ หรือตัวของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่ในช่วงที่สวดมนต์ไหว้พระ หรืออยู่ในช่วงที่กราบไหว้ขอพรบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นพลังงานของพ่อแก่ฤาษีพลังงานของครูบาอาจารย์ หรือคุณอาจจะนับถือเกจิอาจารย์หลวงพ่ออะไรก็ได้นะ ตามสายยานบารมีที่คุณนับถือท่านนะ เราจับกันสดๆเลยนะ เราไม่ได้ตัดต่อคลิปอะไรเลยนะ เรามาดูกันซิใบต่อไปเป็นพลังงานของไพ่ The Emperor โอ้บางบ้านมีพระแม่ลักษมี บางบ้านมีพระโพธิสัตว์กวนอิม บางบ้านนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพระแม่เป็นผู้หญิงนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในพลังงานตรงนี้เนี่ย บางบ้านมีพลังงานของพระแม่ลักษมีนะ พระแม่ลักษมี พลังงานของพระแม่กวนอิม พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะ อาจจะเป็นเจ้าแม่ อาจจะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณสักการะบูชาพระมารดาต่างๆนะเป็นพลังงานค่อนข้างดีนะพลังงานค่อนข้างดีนะท่านพึงพอใจในการปฏิบัติท่านพึงพอใจ ในการกราบไหว้บูชาของคุณเป็นอย่างมากนะพลังงานใบต่อไปมาดูซิสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณจะสื่อสารอะไรเป็นพลังงานของเด็กถือเหรียญนะบางบ้านมีกุมารนะมีตาไข่ มีลักยมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กนะพลังงานค่อนข้างดีนะพลังงานค่อนข้างดีท่านคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนประคับประคองบางคนเนี่ยนะที่ผ่านมานี้คุณอาจจะได้รับโชคลาภมาแล้วด้วยอาจจะไม่มากแต่ก็พอได้อยู่นะพลังงานใบต่อไปเป็นพลังงานของKing of Knight of Cup เป็นอัศวินถ้วยนะพลังงานใบนี้บ่งบอกถึงว่า ท่านมีความรักท่านมีความห่วงใยนะท่านกำลังจะส่งมอบเรื่องราวดีๆมาให้คุณเร็วๆนี้เนี่ยนะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย ได้ปฏิบัติได้ทำตามที่เต้ยพูดมาเมื่อต้นคลิปเนี่ยนะคุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะคุณกำลังจะได้รับข่าวดีคุณกำลังจะมีเรื่องดีๆสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะกับดวงชะตาบ้านเรือนของคุณหรือคนในครอบครัวของคุณแน่นอนพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านของคุณอยากจะบอกอะไรอีกโอ้โห เป็นพลังงานของไพ่10ถ้วยนะพลังงานของไพ่10เหรียญโทษทีนะเป็นพลังงานของไพ่10เหรียญนะพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์นะท่านอยู่ในบ้านคุณ เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณเนี่ยเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่ค่อนข้างดีบางบ้านเนี่ยมีปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะบอกเลยบางบ้านมีปู่โสมเฝ้าทรัพย์บางบ้านเนี่ย มีเขาเรียกว่าขุมทรัพย์ขุมสมบัติอยู่นะนะสังเกตเลยคุณอาจจะเคยไปมูอาจจะไปดูดวงหรืออาจจะไปที่ไหนมาแล้วเขาจะมีคนทักว่าเอ้ยบ้านเนี้ยเป็นบ้านขุมทรัพย์นะบ้านนี้มีของดีนะบ้านนี้นี่ทำดีๆนะเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะอะไรประมาณนี้เลยนะบอกได้เลยนะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีเป็นพลังงานที่ค่อนข้างปังมากนะ ท่านเนี่ยเปรียบเสมือนกับว่าเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวของคุณเลยแล้วท่านก็ยังรักคุณเปรียบเสมือนคุณเนี่ยเป็นบุตรของท่านเป็นคนในครอบครัวของท่านเช่นเดียวกันนะเหมือนกับว่าพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณหรือเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านคุณเนี่ยท่านพึงพอใจมากนะกับพลังงานอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่ากับสิ่งที่คุณทำนะท่านพึงพอใจมากนะแล้วท่านกำลังจะส่งมอบเรื่องราวดีๆความสุขดีๆให้นะ บอกได้เลยบ้านของคุณเนี่ยเป็นบ้านแห่งทรัพย์เป็นบ้านแห่งการเงินเป็นบ้านที่ดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยค่อนข้างดีเลยนะพลังงานใบต่อไปเป็นพลังงานของไพ่สเตรง เห็นไหมปัญหาอุปสรรคเรื่องราวอะไรท่านจะคอยช่วยเหลือคอยแก้ไขคอยจัดการให้นะคุณจะมีความทุกข์ความยากคุณจะมีอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตอะไรต่างๆนะท่านจะช่วยส่งเสริมให้คุณได้ผ่านพ้นกับเรื่องราวปัญหานั้นๆไปนะ ท่านรักคุณท่านคอยคุ้มครองคอยดูแลคุณอยู่ตลอดเลยนะไพ่สเตรงเห็นไหมบางบ้านอาจจะนับถือพระแม่อุมาขี่เสือพระแม่อุมาขี่สิงโตแบบนี้ก็ได้ด้วยนะพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านของคุณนะต้องการสื่อสารบอกกล่าวอะไรของคุณอีกนะพลังงาน The Hangman นะ พลังงาน The Hangman เป็นพลังงานของจะมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะเคยอดทนกับเรื่องราวกับปัญหาอะไรเดิมๆซ้ำๆมาสักระยะหนึ่งแล้วคุณอาจจะเจอกับเรื่องที่มันปวดหัวเรื่องที่มันรู้สึกว่ามันวนอยู่ในชีวิตคุณตลอดเลยอะไรเนี่ยปัญหาเนี่ยเรื่องเนี้ยเนี่ยเห็นไหม The Hangman อ่ะการสละอะไรบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อให้ได้มาซึ่งบางสิ่งบางอย่างที่ รู้สึกว่าดีนะท่านบอกว่าถ้าคุณรอคอยอะไรอยู่คุณกำลังจะสมหวังในสิ่งที่คุณรอคอยนะ แล้วก็บอกว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ที่ตื่นรู้แล้วนะเป็นผู้ที่เคยเจอเรื่องราวเจอกับเหตุการณ์เจอกับปัญหาเจอกับวังวนชีวิตมาสารพัดมากมายพอสมควรแล้วนะ พลังงานตรงนี้ท่านยังสื่อถึงอีกว่าท่านเนี่ยวนเวียนอยู่รอบๆตัวคุณนะคอยช่วยเหลือคุณคอยคุ้มครองคุณอยู่ตลอดเลยนะพลังงานของ The Chariot นะไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนท่านก็จะเคียงคู่เคียงข้างคอยคุ้มครองช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะบางคนเนี่ยเต้ยมีความรู้สึกว่า บางคนนะเคยให้สัญญาอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ แล้ว เหมือนกับท่านรอคอยอะไรจากคุณอยู่ด้วยนะบอกได้เลยนะ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ อยู่นอกบ้านคุณด้วย คุณอาจจะ เดินทางไปขอพรแล้วคุณได้สำเร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม บางคนนะมีโอกาสนะท่านบอกว่าคุณกำลังจะไปเข้าสู่ ได้ในสิ่งที่คุณต้องการคุณกำลังจะไปสู่ประตูแห่งความสุขความสมหวังคุณกำลังจะสิ้นสุดการรอคอยนะคุณกำลังเดินทางเข้าสู่ เขาเรียกว่า เขาเรียกยังไงอะความสำเร็จ ตามเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้เห็นไหมไพ่สามถ้วยเห็นไหมเรื่องราวดีๆก็จะเกิดขึ้นนะสิ่งดีจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านของคุณเนี่ยบอกว่าท่านจะส่งกัลยาณมิตรที่ดีส่งเพื่อนที่ดีส่งคนรอบตัวที่ดีมาให้ไพ่สามถ้วยนะถ้าเกิดว่า บางคนเนี่ยได้มีความรู้สึกว่า อาจจะบูชา มากกว่า3อย่างหรืออาจจะมี เขาเรียกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือศาลเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย มากกว่า2อย่างอาจจะมี3อย่าง3ศาล4ศาลอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะอันนี้เป็นบางบ้านบางพลังงานบางครอบครัวนะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะเพราะว่าถือว่าเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมถือว่าเป็นภาพรวมของแต่ละดวงแต่ละคนนะพลังงานของ The Fool เป็นพลังงานของความอิสระเป็นพลังงานของความสุขเป็นพลังงานของความสดชื่นนะ ท่านบอกว่าต่อจากนี้ชีวิตของคุณเนี่ยจะได้เริ่มต้นชีวิตที่ดีนะคุณกำลังจะได้รับข่าวดีคุณกำลังจะมีอิสรภาพนะคุณกำลังจะมีความสุขความสดชื่นความสดใสคุณกำลังจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะท่านบอกเช่นนี้นะท่านบอกว่า ท่านจะปลดล็อก นะท่านจะปลดล็อกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยคุณกำลังจะได้รับข่าวดีแน่นอนในเร็วๆนี้นะพลังงานใบต่อไปเป็นพลังงานของไพ่ The Lover นะ ไพ่ The Lover สำรับเนี้ยเขาจะมี3คนนะเขาจะมี3คนนะอ่ะเอากรณีที่มีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะท่านบอกว่าคุณกำลังจะได้หลุดพ้นจากสภาวะความรักที่มันแทรกซ้อนความรักเผื่อเลือกรักตัวเลือกท่านจะต้อง จัดการให้ตรงนั้นนะออกไปเคลียร์ปัญหาให้คุณนะ คุณอาจจะได้อยู่เป็นโสดหรืออาจจะได้เป็นคู่กับใครคนหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเนี้ยโดยที่ไม่มีมือที่3นะท่านจะขจัดปัดเป่าให้นะถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้อยู่นะหรือคุณอาจจะได้อยู่แบบเป็นโสดเลยโดยการที่สละ เรือทิ้ง <laughs> ประมาณนี้เลยนะอีกอย่างหนึ่งนะบอกเลย คุณเนี่ยเป็นลูกรักของท่านนะ คุณเป็นลูกรักของท่านนะ คุณเป็นลูกรักของท่านนะท่านรักคุณ นะท่านคุ้มครองคุณท่านอยู่เคียงคู่เคียงข้างคุณท่านจะส่งคนที่ดีๆมาคอยอยู่เคียงคู่เคียงข้างคุณนะท่านบอกมาประมาณนี้เลยนะพลังงานของเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านคุณต้องการสื่อสารอะไรกับคุณอีกเป็นไพ่ The Moon เป็นไพ่ The Moon ท่านบอกว่าสิ่งที่คุณร้องขอสิ่งที่คุณอธิษฐานสิ่งที่คุณปรารถนาคุณไม่ต้องกังวลนะท่านจะให้นะ ท่านจะให้นะ อย่ารู้สึกกลัว อย่ารู้สึกกังวล อย่ารู้สึกว่า อย่าคิดว่าคุณเนี่ยอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายอย่าคิดเช่นนั้น ท่านบอกว่าท่านคอยอยู่เคียงคู่เคียงข้างคุณ แล้วท่านก็กำลังส่งคนดีๆกัลยาณมิตรดีๆ หรืออาจจะส่งคู่ชีวิตที่ดีมาให้คุณด้วยนะ มาดูกันต่อพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณต้องการจะสื่ออะไรอีก พลังงานของเด็กถือไม้เท้า เป็นพลังงานที่บ่งบอกว่า คุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ได้แล้วนะชีวิตมีการเริ่มต้นได้ใหม่เสมอนะ ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ ท่านจะส่งความรักดีๆ คู่ดีๆ คนดีๆ ให้มาเริ่มต้นความรักใหม่ๆ กับคุณได้ มีโอกาสพัฒนาได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะ ถ้าเป็นเรื่องการงาน ท่านบอกว่าท่านจะช่วยเหลือส่งคุณให้ถึงฝั่งฝันในสิ่งที่คุณตั้งใจทำนะ พลังงานของไพ่ห้าเหรียญนะ เป็นพลังงานที่บ่งบอกถึงว่าอะไรก็ช่างนะที่คุณติดขัดนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเงิน ปัญหาชีวิตที่มันรู้สึกว่ามันสะดุดมันขาดมือท่านจะช่วยเหลือ พลังงานของราชินีถือถ้วย เป็นพลังงานที่บ่งบอกถึงว่า คุณจะสมหวัง ท้ายสำรับเป็นพลังงานของหกไม้เท้านะเขาบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะ คุณกำลังจะไปสู่เส้นทางแห่งความสุข จะไปสู่เป้าหมายแห่งความฝัน จะไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ จะไปสู่เป้าหมายแห่งชัยชนะ ท่านอยู่เคียงคู่เคียงข้างคุณเสมอ ยามค่ำคืน ยามหลับยามนอนหรือยามใดก็ช่าง ที่คุณระลึกนึกถึงท่าน ท่านรับรู้นะ ท่านรับรู้นะ แล้วท่านก็ รักคุณเมตตาคุณนะ ท่านมีความโอบอ้อมอารีกับคุณมาก มีความเมตตากับคุณมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังงานเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณเนี่ยค่อนข้างเป็นพลังงานเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใจดี และมีความรักความเมตตาต่อคุณนะ ท่านกำลังจะช่วยเหลือคุณให้คุณเนี่ยได้ประสบความสำเร็จได้มีความสุขความสมหวัง ได้ไปถึงเส้นทางแห่งฝั่งฝันแห่งความสำเร็จ ฝั่งฝันแห่งชัยชนะที่คุณตั้งเป้าหรือว่าอยากจะทำอยากจะไปให้ถึงประมาณนี้เลยนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ถามว่าท่านทักท้วงอะไรไหม ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็อาจจะมีบางคนที่ท่านบอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะเคยไปขอพรหรือบนบานศาลกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกสถานที่เอาไว้แล้วยังไม่ได้ให้นะ ท่านบอกว่าให้ทำซะ แล้วทุกอย่างมันจะดี ทุกอย่างมันจะปลดล็อกประมาณนี้นะ โอเคนะ สุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะจ๊ะ เจ้าที่เจ้าทางครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า